ได้อีกตัวเว้ย
ได้ตัวหนึ่งโอ้ได้สองตัว
เห็นแตหมาแล้วแลนอยู่ทั้งคู่นี่เราขึ้นอย่างเงี้ยมา หมากูเลยวะ มึงก็สนุก แต่ว่ามันสิไทยหยังเร็วมันก็กงมาอยู่จังคือนั่นสิ
อ่ะ <laughs> โบราณพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ถิ่นฐานบ้านเฮาครับ วันนี้พาพี่น้องมาลงทงท่าไปน้อง หาอยู่หากินไปครับมื้อนี้ครับ อากาศกำลังดี พาพี่น้องมากู้เขาพี่น้องกู้เขาแบบโบราณเลยนะครับใส่รถบ่ใส่รถ เกี่ยวหรอกครับใส่มือเฮาเกี่ยวหรอกก็สิมากู้ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาไปเบิ่งกันวิธีกู้ครับ
หันไปสิบ่บ่หันไปสิบ่ จังหวะนี้บ่ ยังสิสิ
นี่สิแหม่
โอ้โอ้ย
ยัง
คือหันมานี่
นี่สั่นละ
เด้ อืม
บางเทีกู้ไปที่พ่อกบผมมีพี่น้องเอ้ยครับ
อ่า
กำเขาที่มันกำหน่อย
โอ้ยกำเขามียิงเนาะฮะ
กำของผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
เออบ่มกำเขาผู้ชาย
เมื่อพ่อใหญ่
อืม
กู้เขาก็เลยซอยเขา พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานตั้งแต่ก่อนพี่น้อง
อืม
คนละคนนี่เล็กน้อยบ่จักจ่อไปได้ครับเสียงออดออด
เออ
จ่อไป ว่ามันกบกินเขียด
เออ
นำหาเลย
ว่ามันเสียงหยังมุดเจ้
ว่ามันยังจึงบ่หันวะ งามบ่พ่อใหญ่
นะ
งามบ่
งามตัวเนาะ เออขาวจากภาคเนาะ
มาจากภาคพี่น้องเอ้ยครับเป็นตะมัน
เออ เออขาวจากภาคเนาะมึงเนี่ย
ฟองหอมผักอีหิน
เออ
ดังกันสิหักพ่อดัง มาพี่น้อง วันนี้กูเลยแล้วพาพี่น้องไปตีแล้วครับไปตีแล้วครับรถตี เป็นผ้ารถเกี่ยวบ่มีทุนกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยครับ ใส่แห้งของนี่ล่ะ ตั้งโบราณเพิ่นกับผ้าเฮ็ดจังซี่ก็บ่เป็นจังได๋เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
คือว่า เพิ่นแห่งอยู่ดีมีแห้ง ซุมื้อนี่ยังแต่บักจกไปหน้ากับบักแกน
บ่ จะบักจกเป็นดวงจังได๋ซะบุ
เป็นดวงในบ่บักจกกันเลย
มื้อนี้
โอ้จักจ้อยพุ่นล่ะ
ว่า
บ่เคยมัดเข่าสมัยเก่าดอกพี่น้อง มัดเข่าสมัยเก่านี่โอ้ยเพิ่นสิเอาดึงเฟี้ยงอย่างดีเพิ่นครับ
โอ้ยพุ่นเนี่ยสางหัวสางหยังอย่างดีพุ่นแหล้วเนาะ
สางอย่างดีพุ่นล่ะซุมื้อใส่ความเร็วพี่น้อง
เอาความเร็ว
พอฝนมันก็บ่เป็นใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ก็ต้องได้รีบเร่งเฝ้าเก็บเกี่ยวขึ้นไป ไว้ทั้งเหล่าทั้งสางไว้ มีน้ำมีฝน
อืม
ฮะเรื่อยๆพี่น้อง แบบโบราณเท่านี้แหละครับ ตะกี้แต่ก่อนผู้เฒ่าเป็นพาเฮ็ด คือเบื่อเด็กน้อยเห็นบ่เป็นหรอกครับเฮ็ดจังได๋บ่ผู้เขา
บ่จักทำกันแล้วพุ่น
บ่จักจ้อยบ่ล่ะ
อยากแต่ย่างเขาลาน
แต่ย่างเขาลาน
มื้อนี้ ตั้งแต่เขาก็บ่กินอยู่เฮียนตัว
บ่ายบ่กินเขาเฮียนซุมื้อน่ะ
ว้าย
อยู่พุ่นอยู่ห่างพุ่น
พุ่นแล้ว
บ่คิดว่าพ่อแม่เฮ็ดยากเฮ็ดลำบาก
บ่
ถ้าได้สำบายตัวเจ้าของเอาอย่างเดียว
เขาตัวมีเงินอยู่ถุงว่ะ
มีเงินอยู่ถุง เจ้าก็น้ำมาใส่ดอกเงินกันเลย
เออ
พ่อแม่บ่หา
โอ้ย
เนาะ
ซั่นแล้วเนาะ เออ
มาพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องเอ้ย กู้เขาครับ กู้เขาเลยพามาสีเอ็มเล่าพี่ละ
เออ
ตั้งแต่ กู้ไปที่สมัยตะกี้กบเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ก่อนเขา
เออตะกี้กบมันนั่นเนาะหลาย
ซุมื้อนี่มันจังได๋บ่
โอ้ยมันนกกินเก็บกินหมด เออ ใหญ่บ่ได้นกหาอะไรกินมันโลด
แม่นน้ำกินตะกี้ ตำกบหน่อยตำในบักขามนี่ตำกูแท้นี่เตียนลงจากซุมื้อนี้เงียบ
แล้วโอ้ยมีรถ
ตะกี้เขาอยู่วันตามมือเพิ่นบ่มีเด้
ว้ายเพียง
มันได้ตีเขาสนุกเนาะพ่อใหญ่
เออไอ้ว่าใบวีใบหยังมันสางเอาหมดพุ่นเนาะ
สางออกเจียงเจียงเขาร้อนเหลือแต่กูนแล้ว
พุ่นแล้ว
เฮ็ดให้พี่น้อง ผู้เพิ่น อยู่ไกลให้เบิ่ง
เออ
ถ้าจะเพิ่นลืม
ว้ายลืมไม่ดีเลย เนาะนี่
อายุ40 50ปีเนี่ยบ่ลืมดอกแต่ว่าเด็กน้อย20กว่าปีถอยเข้ามาเนี่ยลืมหมด
เออ บ่จักว่าห่วย
ผู้ลางคนนี่ได้หน้าหลายแล้วเพิ่นเนาะ มือนี่แตกหมด
แม่น เออ
เอาล่ะทางไหนล่ะมาเนี่ย
เวลามีแต่อยู่คันแท้พี่
มามาพี่กันยังอยู่
เอาคนกูแล้วเฮ้ย
นี่เด้
เฮ้ยโอ้
นี่เด้
เจ้านั่นติไหนลืม อ่า
หลงฮอดก้อนเขาเจ้าของนั่นละ
<laughs> วนไปวนมาหลงไปซะละ
ตอกก็ยาวดิเกี่ยวสองรอบ ดึงมาเลย
แม่น มันมัดเข้าน้อยติ
มันเขาน้อย
อ่า
ต้องได้แบ่งกัน
อ่า
เพิ่นสิพับ หัวตอกลง
เออ
สมัยกี้พับหัวตอกลงสิเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออพับติงไว้เออ
เพราะว่า หัวตอกจะตากแดดมันจะกรอบ
แม่นเออ
มันจะไม่ขันหลาวเสียบบ่ได้
เออ
ถ้าเสียบมันจะแตกเพิ่นต้องพับหัวตอกลง บ่ให้มันถือแดด
อืม
ตัวมือนี่ว่างอย่างเดียว
โอ้ยไปอย่างเดียว
ใส่รถ ใส่รถ
เออ
<laughs> ใส่รถห้าวกันเลย
เออห้าวขึ้นเลยมือบ่มี
สบาย
เออ
คือยังสมัยเฮ็ดให้มาเฮ็ดให้ คนสะดวกสบายครับสบายแน่สมือนี่ก็เลย
แม่น
หัวของคนนอกไปไง
เออห่วงคน
เฮ็ดจังได๋ก็ได้
อืม
ขอให้ได้สบายก็เป็นพ่อ
เท่านั้นแหล้ว นำสมัยก็คักเนาะ
เรื่องสมัยครับ
อ่า
เขาน้ำโบราณเขาเนี่ยเราพ่อใหญ่
เออก็แม่นอยู่ นำโบราณว่านั่นล่ะ
โบราณเพิ่นไผจังซี่เฮ็ดนำกันเพิ่นนี่ล่ะ
อ่า
ย่านลืมพี่น้อง
<laughs>
คนละคนลืมไปเลยล่ะ
อ่า
มึงนี่ ป้อนของพี่น้องเอ้ยครับ เป็นเรียกใจครับ ย่านเหยียบบ่ดังออดนะเลยหัดไว้
<laughs>
ย่านลืม คนละคนเหยียบมันมือก็บ่ดัง
โอ้ยบ่แล้ว มันแท้มันแห้งแล้ว
อุ้ยซื่อๆล่ะ
เออมันแท้มันแห้งแล้วนี่กล้ามแล้วของ
แฮงดังแฮงบ่ดังครับ
ตกไกลเบิด มีดจัดเลยแหละ เหยียบบ่ลงทั้งหมดละ
เหยียบบ่ลงจ้อย
โอ้ย
ว่ามันสิเล่นก็คักหลุยปื้ดจ้อย
เออ
ตะกี้ตอก เสาละ300 400เนาะพะยายเพิ่น
แม่น
เดินกันมันกู้กัน
อ่า อ่า
คือมือนี่ว้ายดึงไป20 30เสียนมึงป่าโพไปละ
พุ่นแหล้ว
เก็บมือเพิ่นวะ
เออ นี่แต่เก่าก็เอายาง
อย่างในรถต้องไปเนาะ
สอดใส่เออยางในรถนั่นล่ะ
เอาอย่างในรถมาสูบ
เออ หมดแล้วทั้งหมดแล้ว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 
แล้วไหลเรียกอะไรมันนะ ไปไปไปเรื่อยๆครับ
นี่ก็ยังดอกยังห่มหมดแล้ว
โอ้ยกำของไปเกิดเลย
โอ้ยแล้วก็เรื่องสามอันหนึ่งตัววางไว้ผู้วางก็ได้โอ้ยว่าแต่ดอก
ตะกี้6 กำ 7 กำเนาะพ่อนี่
เออได้น้ำจุ่มไปใส่กันเอา
น้ำโจมหากันเนาะ
เออ
ทำคนเหลือเลยทำแขนเลย
<laughs>
โอ้ยไม่ได้แจ็คสอกให้บันทอ
จักเอาเองอะไรแต่ว่าจับมันนั่นเลย มัน โจกคอแข็งๆซะหรอก
ไม่ต้องเหยียบก็ได้ครับ เมื่อเขากันไม่น้อยดึงเอาเลย
เออจึงหัดเอาเลย
ดึงหัดเอาเลย
เออ โอ้คันบ่มีหมอก็ตกไกลเกินละนี่ก็ได้
ตกใจอะไรไม่หมอกันเลย
เออ
ไหนล่ะตัวเพื่อนน่ะ
เส้นน้อย
เป็นน้อยหายาก
อ่า
เอาแก๊สขอรอนก็ได้พี่น้อง ดีบ่ตีงครับ
เออเอิ้นน่ะเกียนบ่ได้ติ
เอา นี่เดี๋ยวพญายลองมือบัดนี้เนี่ย
เอาเอาเออเอาว่าเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยว
ต่อยพญายมาเนี่ย
เออเออเออเห็นว่าโอ้เดี๋ยวคือเดี๋ยวไปรักบ่ไทยหยังว่าซั่น เดี๋ยวมึงคือ
ครับหลังจาก มาพ่อพญายกูเขาก็เลยยันเริ่มพี่น้อง ก็เลยขอเล่ากูครับกูไป ย่านพี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นน้ำผู้เพิ่นบ่จักครับบางคนก็อาจจะเริ่มบางคนอาจจะเริ่มกับเด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นพี่น้องบ่จักครับ ว่ากูขอแบบใดตั้งแต่สมัยโบราณเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ ลาเพียงน้องครับคลิปหน้าอย่าลืมพอกันไหมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
กันเฮาไป